สวัสดีครับมาทำน้ำพริกกะปิกันนะครับข้าวผัดน้ำพริกกะปินะครับ น้ำพริกกะปิที่เหลือจากเมื่อวานนะครับเรียกว่าน้ำพริกก้นถ้วยนะครับข้าวเย็นก็เหลือแล้วก็เอาคดออกจากหม้อใส่ตู้เย็นนะครับข้าวผัดถ้าเป็นข้าวที่มันมันออกแข็งแล้วก็มีความเย็นอ่ะจะดีนะครับ มันจะร่วนไม่ติดกระทะนะครับ ไข่ก็มีอยู่แล้วทุกบ้านนะครับเอามาใส่ทำเป็นข้าวผัดนะครับมีกระเทียมสับแล้วก็ หอมใหญ่หน่อยนึงครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ใส่น้ำมันนิดนึงคั่วแล้วก็เอาไข่ลงเอาข้าวลง แล้วก็กะปิก้นถ้วยครับที่เหลือเมื่อวานนะครับเอาลงใส่คลุกเคล้าผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ น้ำปลาไม่ต้องเด็ดขาดนะครับเพราะน้ำพริกมีความอร่อยแล้วนะครับ ผัดไปผัดมาแล้วก็ชิมสักหน่อยอ่าได้ที่ก็เอาขึ้นครับเครื่องเคียงเราก็มีครบ พร้อมครบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวไว้บีบ หน่อยนึงแล้วก็มะเขือเปราะแตงกวานะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือไข่ต้มนะครับ ครับ กินอะแดปกันนะครับอร่อยมากเลยครับ เรียกว่าจานนี้อิ่มไปเลยนะครับมื้อนี้ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วครับ กับข้าวเรามีอยู่ในตู้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ เอามาแดปได้อีกเมนูหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ชะอมก็มีเหลืออยู่หน่อยหนึ่งของเมื่อวานนะครับเอามาอุ่นหน่อยนึง นะครับพริกแดงชอบเผ็ดก็ใส่นะครับ โรยด้วยผักชีหน่อยนึง นี่ครับบีบมะนาวแล้วก็คลุกเอาช้อนคลุกทานได้อร่อยอเด็ด ครับมื้อนี้ครับไข่ต้มครับ แล้วก็ทำน้ำซุปเพิ่มหน่อยครับครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ ต้อม ชาแนลนะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ